เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเทชิมค่ะไวน์น้ำอ้อยหมักไซรัปมะพร้าว เพื่อนๆดูสีไวน์ของเรานะ เดี๋ยวเราจะชิมค่ะ อือหือเพื่อนๆโว้ย ร้อนคอ สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำไวน์น้ำอ้อยนะคะไวน์น้ำอ้อยเนี่ยป้าหมูให้ไปแล้วสูตรหนึ่งนะคะปล่อยออกอากาศไปแล้ววันนี้เราจะมาทำสูตรใหม่นะคะวันนี้จะเป็นไวน์น้ำอ้อยหมักไซรัปน้ำมะพร้าวนะเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะป้าหมูใช้น้ำอ้อยสดสามลิตรเนี่ยอันนี้คือคั้นสดๆเลยนะป้าหมูไปซื้อจากรถมานะเราใช้น้ำอ้อยเพียวๆเลยสามลิตร เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ เราจะใช้น้ำหนึ่งลิตรมาต้มนะคะเพื่อนๆใช้เป็นน้ำดื่มเลยนะเทลงไปในหม้อเลยค่ะ เปิดเตาได้เลย ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเราจะเทน้ำตาลทรายหนึ่งกิโล ป้าหมูใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะ เทน้ำตาลทรายลงไปแล้วรีบคนเลยค่ะ มันจะได้ไม่ติดก้นหม้อนะ เราคนจนน้ำตาลทรายละลายแบบนี้นะ เติมน้ำอ้อยลงไปเลยค่ะ เติมทั้งหมดเลยนะสามลิตรนะ นี่ค่ะป้าหมูใส่ไปหมดเลยสามลิตร เพื่อนๆเทน้ำอ้อยลงไปแล้วคนเลยนะ คนให้มันเข้ากันกับน้ำตาลทรายนะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ พอเราเทน้ำอ้อยลงไปนะคะเพื่อนๆจับเวลาเลยนะประมาณสามนาทีนะคะ เนี่ยตอนนี้สามนาทีเนี่ยน้ำอ้อยเนี่ยร้อนแล้วเพราะว่าป้าหมูใช้เป็นเตาไฟฟ้านะน้ำมันค่อนข้างที่จะร้อนไว เนี่ยเพื่อนๆดูว่าแบบไหนมันได้แล้วจับเวลาสามนาทีเนี่ยเห็นไหม มันจะเดือดปุดๆขึ้นมาอีกรอบนึง เห็นไหมคะพอเราเห็นเขาเดือดปุดๆเนี่ยก็พอนะคะ เนี่ยนะคะ เห็นไหม เขาเริ่มเดือดอีกรอบนึงนะ เห็นไหมคะ เนี่ย เดือดแบบนี้ปิดเตาได้เลย ตอนนี้เราก็ปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ น้ำอ้อยเราเนี่ยก็จะเดือดปุดๆแบบนี้ต้องต้องเดือดนะคะ แต่ไม่ได้เดือดพ่านแบบแกงนะสามนาทีเพื่อนๆจับเวลาได้เลยนะ เพราะว่าถ้า มันเดือดมากอ่ะ มัน มันจะมีความขมเพื่อนๆ หลังจากที่เราปิดเตาไปเรียบร้อยแล้ว ป้าหมูจะเติมตัวนี้ค่ะ เป็นไซรัปติ่งฟงน้ำมะพร้าวนะคะ ถ้าใครมีของลองบีดก็ใช้ของลองบีดได้นะ ตัวไซรัปมะพร้าวของติ่งฟงมันขวดละเจ็ดสิบกว่าบาทนะ ถ้าลองบีดนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เราเทลงไปหมดหนึ่งขวดเลยนะ เจ็ดร้อยหกสิบมิลลิลิตร นะคะ หนึ่งขวดเนี่ย เทหมดหนึ่งขวดเลย เราเทไซรัปลงไปเพื่อนๆคนเลยค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้าๆกัน พอเราเติมไซรัปนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเติมน้ำส่วนที่เหลือนะ เราใช้น้ำดื่มนะคะ เทลงไปเลยสองลิตร ใช้น้ำดื่มเท่านั้นนะ คนส่วนผสมเลยค่ะ ป้าหมูใช้น้ำส่วนที่เหลือเติมลงไปเนี่ย เป็นน้ำดื่มแช่ตู้เย็นนะ แช่เย็นแบบเจี๊ยบๆเลย เราเอามาเติมเข้าไปนะคะ พอเราเติมเข้าไปนะคะ น้ำอ้อยเนี่ยมันก็จะมีความอุ่นขึ้นนะคะ ก็คือประมาณ สามสิบแปด องศานะ เดี๋ยวเราจะรอให้เขาเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ ถึงจะไปสู่ขั้นตอนการหมักได้นะ เราก็ พักน้ำอ้อยนะคะ ไปประมาณ สิบ นาทีนะ เพื่อให้อุณหภูมิเขาลดลงนะคะ ไม่ได้พักนานนะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะทำการเทสยีสต์นะ แบ่งน้ำใส่ชามไว้นะเพื่อนๆนะ ป้าหมูใช้เป็นยีสต์ทำไวน์ตัวนี้นะ นี่นะคะ เราจะใช้ที่ครึ่งช้อนโต๊ะ นี่นะคะ เราใช้ช้อนตวงแบบนี้เลยนะ นี่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราจะเทลงไปในชามที่เราแบ่งน้ำไว้ คนค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน นี่นะคะ ตอนนี้ก็พักให้ยีสต์ทำงานก่อนนะเพื่อนๆ ระหว่างที่เรารอเนี่ย เทน้ำลงถังหมักได้เลย ตอนนี้เราก็เทน้ำอ้อยลงถังเรียบร้อยนะคะ ยีสต์ของเราก็ ขึ้นฟูดีแบบนี้เลยนะ ถ้าขึ้นฟูดีแบบนี้หมายความว่าใช้งานได้นะคะ เห็นมันมีฟองแบบนี้ไหม นี่นะคะเขาจะมีฟองปุดๆขึ้นมานะ ก็คือยีสต์พร้อมจะใช้งานนะคะ ถ้ายีสต์หมดอายุเพื่อนๆดูง่ายๆเลย น้ำที่เรา test ยีสต์อ่ะมันจะใส แล้วก็ผงยีสต์นะคะ มันจะตกลงไปใต้ก้นถ้วยนะ พอเรา test ยีสต์แล้วมันขึ้นฟูแบบนี้นะ เพื่อนๆเทลงถังหมักไปได้เลย ปิดฝาถังค่ะ เขย่าเบาๆ นี่นะคะป้าหมูเขย่าเพื่อให้เขาสร้างออกซิเจนในถังนะคะ แล้วก็ทำให้ยีสต์ของเราเนี่ยมันกระจายตัวแล้วก็ทำงานได้ไวขึ้นนะ หลังจากที่เรา เขย่าถังเรียบร้อยเพื่อนๆคลายฝาถังออกเล็กน้อยให้เขาขยับได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมขยับแค่นี้เอง เราก็ไม่ต้องใช้ airlock เลยค่ะ แค่คลายฝาเกลียวออกเล็กน้อย เขียนสติกเกอร์มาติดไว้นะคะ จะได้ไม่ลืมนะ นี่นะคะ ไวน์น้ำอ้อยหมักไซรัปมะพร้าวติ่งฟงนะป้าหมูหมักวันที่หกเดือนสิบเอ็ดเดี๋ยวเราจะหมักในอุณหภูมิห้องประมาณสองสัปดาห์นะ เดี๋ยวครบสองสัปดาห์ป้าหมูจะมาอัปเดตค่ะว่าไวน์น้ำอ้อยหมักไซรัปมะพร้าวเนี่ยมันจะมีความอร่อยหอมหวานขนาดไหน เพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์น้ำอ้อยนะคะหมักไซรัปมะพร้าวนะป้าหมูหมักตั้งแต่วันที่หกเดือนสิบเอ็ดนะคะวันนี้วันที่ยี่สิบสี่เดือนสิบเอ็ดนะคะระยะเวลาในการหมักทั้งสิ้นสิบแปดวันนะเพื่อนๆสิบแปดวันเนี่ย ป้าหมูหมักแบบยาวนานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเราหมักสิบแปดวันเนี่ยเพื่อนๆตอนนี้นะยีสต์หยุดการทำงานแล้วเพื่อนๆดูนะยีสต์หยุดการทำงานคือน้ำนิ่งใสแบบนี้เลย มีคนถามนะคะว่าหมัก สิบแปด สิบเก้า วันเนี่ยยีสต์มันตายหมดแล้ว เราสามารถที่จะดื่มได้เลยไหม ถามว่าดื่มได้ไหมดื่มได้ค่ะเพื่อนๆแต่ป้าหมูไม่แนะนำ นะเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเพราะว่าเราหมักยาวนานถึงสิบแปดวันอย่างนี้เนี่ยเพื่อนๆ เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะคะเราจะทำการน็อกด้วยความร้อนนะแต่ว่าน็อกด้วยความร้อนเนี่ยมันก็แค่สี่สิบองศานะคะมั่นใจค่ะแล้วก็ปลอดภัยด้วยเดี๋ยวเราจะมาทำการน็อกยีสต์เลยนะ วันนี้ป้าหมูจะมาสอนเพื่อนๆน็อกยีสต์สองขั้นตอนนะคะ การหมักสิบแปดวันนะคะน้ำตาลหมดเกลี้ยงนะเพื่อนๆ เพราะว่ามันยีสต์มันกินน้ำตาลเนี่ยเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์ตอนนี้แอลกอฮอล์ค่อนข้างสูงเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าถ้าไวน์มันหมักนานเกินไปนะหมักนานเกินกว่าสองสัปดาห์เนี่ยมันจะมีรสชาติขมแต่บางคนก็ชอบรสชาติขมนะคะแต่บางคนก็อ๋ออยากให้มีหวานหน่อยเดี๋ยวเราจะมาสอนการแก้ไขรสชาติของไวน์ในขั้นตอนนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเทลงกระมังไปได้เลยค่ะ ไวน์น้ำอ้อยของป้าหมูเนี่ยค่อนข้างใสเลยนะ เราเทลงไปในกระมังเลยค่ะ เพื่อนๆดูความใสของเขานะ เรายกเทเบาๆนะคะ ตะกอนมันจะไม่ลงไปด้วยนะ เพื่อนๆดูไวน์ของป้าหมูนะ คือน้ำใสกิ๊กเลย ตะกอนเราไม่เอานะเพื่อนๆเนี่ย ตะกอนเนี่ยเห็นไหม ตะกอนที่ก้นขวดเนี่ยเราไม่เอานะ คนจะมาถามว่าเอ๊ะทำไมไวน์น้ำอ้อยของป้าหมูสีเข้ม ป้าหมูได้น้ำอ้อยอ่ะที่เป็นน้ำอ้อยแก่จัดนะ มันเป็นพันธุ์ที่มีความหอมเข้มข้นค่อนข้างสูงนะ ป้าหมูไม่รู้ว่าเขาเรียกพันธุ์อะไรนะ แต่ว่าเจ้าเนี้ยเขาจะใช้อ้อยที่แก่จัดนะ มาคั้นน้ำขายเนี่ย แล้วสีมันก็จะเข้มมากเลยนะ ตอนที่เราได้มามันก็จะมีความเข้มในระดับหนึ่งแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะทำการน็อกยีสต์เลยค่ะ ถ้าใครหมักยาวนานเหมือนของป้าหมูนะ สิบแปดวันเนี่ย ยีสต์มันกินน้ำตาลหมดนะคะ ความหวานไม่เหลือเลยนะ แต่มันจะมีความขมนะ ถามว่าบางคนเนี่ยชอบความขมก็ไม่ต้องแก้ไขรสชาตินะคะ แต่ถ้าใครอยากจะให้มีติดหวานเล็กๆนะ ป้าหมูก็จะสอนวิธีการแก้ไขรสชาติของไวน์นะคะ โดยการเติมน้ำตาลทรายขาวค่ะ แบบนี้ ห้าสิบกรัมนะ เทลงไปได้เลย เราเติมแค่ห้าสิบกรัมนะเพื่อนๆ เราจะไม่เติมมากกว่านี้นะ เปิดเตาค่ะ เราเทน้ำตาลทรายลงไปเนี่ยเพื่อนๆรีบคนเลยนะ ไม่งั้นน้ำตาลทรายมันติดก้นหม้อมันจะเหม็นไหม้นะคะ วันนี้เราจะน็อกไวน์ที่ สี่สิบ ไม่เกิน สี่สิบห้า องศาเท่านั้นนะ เราไม่อยากจะให้แอลกอฮอล์มาระเหยหมดนะ ระหว่างที่เราน็อกไวน์นะคะ เราจะต้องคนไปด้วย เพราะว่าเวลาที่เราใช้เครื่องวัดอุณหภูมินะคะ มันจะต้องใช้ความร้อนนะคะ ไอความร้อนเนี่ย มันจะจับด้วยไอความร้อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่คนเลยเนี่ย ความร้อนมันอยู่ด้านล่างกะละมังเนี่ย มันก็ยิงแล้วมันก็จับอุณหภูมิไม่ได้สักทีนะ นี่นะคะ ตอนนี้มันได้ สามสิบหก นะ เราจะเอาที่ สี่สิบ นะคะ รอให้เขาร้อนกว่านี้สักหน่อยก่อน เนี่ยเราจะต้องคนแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ไอความร้อนเนี่ยมันระเหยขึ้นมา ใครสนใจเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ สั่งซื้อที่ป้าหมูได้นะ มันจะเป็นตัวนี้เลยนะ ที่ป้าหมูใช้สอนอยู่นะคะ ป้าหมูมีจำหน่ายนะคะสำหรับเครื่องวัดอุณหภูมิแบบนี้นะ นี่นะคะ เห็นไหม ตอนนี้เนี่ยเราวัดได้ที่ สี่สิบ องศาเห็นไหมคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะปิดเตาค่ะ เราไม่ต้องการให้แอลกอฮอล์มาระเหยไปกับความร้อนหมดนะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะมีเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ เนี่ยป้าหมูวัดเนี่ยเป๊ะๆเลยนะ เราวัดที่ สี่สิบ ไม่เกิน สี่สิบห้า องศา หมายความว่าอาจจะวัดได้ สี่สิบ จุดห้า สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าไม่ให้เกิน สี่สิบห้า นะ เดี๋ยวเราจะต้องพักให้ไวน์เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะ ถึงจะเทลงถังสำหรับบ่มได้ เพื่อนๆอย่าเพิ่งรีบเทไวน์ลงถังนะ ในขณะที่ไวน์มันมีอุณหภูมิสูงอยู่ มันจะทำให้ไวน์เนี่ยก่อตัวเป็นไอน้ำ แล้วก็ทำให้เป็นฝ้าขาวนะคะ ในระยะยาวที่เพื่อนๆบ่มเนี่ย มันอาจจะเกิดกลิ่นเหม็นเน่า เพราะฉะนั้นทำตามสูตรป้าหมูนะคะ พักให้เป็นอุณหภูมิห้องค่ะ หรือไม่ก็ข้ามไปอีกวันหนึ่งเลย เราถึงมาเทลงถังบ่มนะ เดี๋ยวป้าหมูจะกลับมาอัปเดตค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็พักจนไวน์น้ำอ้อยของเราเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเทลงถังสำหรับบ่มเลยค่ะ นี่นะคะ ป้าหมูก็เทลงถังสำหรับบ่มเรียบร้อยแล้ว วันนี้ป้าหมูจะสอนเพื่อนๆเติมสาร เค เอ็ม เอส นะคะ หรือว่าสารคงสภาพนะ ตัวนี้นะมันจะช่วยทำให้ไวน์ของเราตกตะกอนเร็วขึ้นนะคะ ทำให้น้ำใสเร็วขึ้น แล้วมันช่วยทำให้สีไวน์นะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงไปมากกว่าที่เราทำนะ ตัวสาร เค เอ็ม เอส นะคะ หรือว่าชื่อเต็มคือโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟด์นะ เราจะใช้ที่สองช้อนนะคะ สองช้อนเนี่ยคือช้อนน้ำเงินนะ ที่ป้าหมูให้ไปนะคะ ใครที่สั่งซื้อสารจากป้าหมูไป จะได้ช้อนสีน้ำเงินเล็กๆแบบนี้ไปด้วย เราจะใช้ตามคลิปที่ป้าหมูสอนเลยนะ วันนี้ทำเต็มสูตรนะคะป้าหมูจะได้หกลิตรเต็มเลยนะ เราจะใช้ เค เอ็ม เอส สองช้อนนะคะ เราจะตักเต็มช้อนแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในถังเลย นี่นะสองช้อน ตัว เค เอ็ม เอส นะคะ มันละลายค่อนข้างง่ายเพื่อนๆ เราใส่ลงไปในไวน์เนี่ยตรงๆได้เลยนะ แล้วก็ หลังจากที่เราใส่สาร เค เอ็ม เอส ลงไปเพื่อนๆปิดฝาถังให้สนิทได้เลยนะคะ อย่าลืมติดสติกเกอร์อันเดิมด้วยนะ เดี๋ยวมันจะลืมนะว่าเราทำอะไรวันไหน นี่นะคะ ติดสติกเกอร์ไว้ เราจะบ่มในอุณหภูมิห้องนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน เดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตนะว่าไวน์น้ำอ้อยหมักไซรัปมะพร้าว บ่มไปแล้ว เจ็ด วัน สิบ วัน จะมีน้ำที่ใส รสชาติจะอร่อยกลมกล่อมขนาดไหน เดี๋ยวป้าหมูมาอัปเดตค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์น้ำอ้อยหมักไซรัปมะพร้าวค่ะ เราบ่มมาได้ เจ็ด วัน เพื่อนๆดู เจ็ด วันเนี่ย น้ำใสกิ๊กเลยเนี่ยเห็นไหมคะ สีของไวน์น้ำอ้อยนะ มันขึ้นอยู่กับเบสน้ำอ้อยนะคะ ว่าเราได้น้ำอ้อยแบบแก่จัดมาหรือว่าได้น้ำอ้อยพันธุ์ต่างๆเนี่ย มันมีหลายสายพันธุ์นะเพื่อนๆ สีของไวน์มันก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะคะ ตัวนี้ป้าหมูได้น้ำอ้อยที่แก่จัดนะคะ แล้วก็สีเขาจะเข้มตั้งแต่ตอนที่เป็นน้ำอ้อยสดๆเลยนะ พอเราหมักเป็นไวน์นะคะ สีก็จะเข้มตามธรรมชาติเลยค่ะ เนี่ยได้สีแบบนี้เลยนะ วันนี้ป้าหมูจะมาสอนให้เพื่อนๆเก็บไวน์ลงขวดโดยการเติมโพแทสเซียมซอร์เบตนะคะ ตัวโพแทสเซียมซอร์เบตนะคะ เป็นตัวที่สำหรับฆ่ายีสต์โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นยีสต์สังเคราะห์หรือว่ายีสต์จากธรรมชาติก็ตามนะ ถ้าเราเก็บไวน์ลงขวดนะ แล้วเติมสารตัวนี้ลงไปเราก็จะปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องห่วงกลัวว่าขวดจะระเบิดหรือเปล่านะ เราเก็บไวน์ในระยะยาวก็สบายใจได้เลยค่ะเพื่อนๆนะ เวลาที่เขาตกตะกอนนอนก้นไปเนี่ยเพื่อนๆก็เทเอียงเปลี่ยนขวดไปขวดใหม่ ก็จะได้น้ำไวน์ที่มีคุณภาพมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บไวน์ลงขวดแล้วก็การใช้โพแทสเซียมซอร์เบตนะคะ ใครที่สั่งซื้อโพแทสเซียมซอร์เบตกับป้าหมูไป ลักษณะของเขาจะเป็นเม็ดแท่งๆเหมือนป้องอ้อยนะคะเพื่อนๆนะ ใครสั่งซื้อสารจากป้าหมูไปก็จะได้ช้อนที่ใช้งานไปด้วยนะคะ เวลาที่เราใช้เราก็ใช้ตามคลิปที่ป้าหมูสอนได้เลยนะ สามร้อยถึงห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะเพื่อนๆเราใช้โพแทสเซียมซอร์เบตที่หนึ่งช้อน ถ้าขวด เจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันมิลลิลิตร เพื่อนๆใช้สองช้อนน้ำเงินได้เลย วันนี้เราใช้เพียงแค่หนึ่งช้อนเนี่ย ตักหนึ่งช้อนแบบนี้เลยเพื่อนๆ เทลงขวด เทลงไปตรงๆเลย พอเราเติมสารโพแทสเซียมเสร็จนะคะ เราก็ เทไวน์ลงขวดได้เลย เพื่อนๆก็ยกถังแบบเบาๆนะ ยกแบบเบามือเนี่ย เดี๋ยวป้าหมูทำให้ดู ยกแล้วก็เทลงขวดได้เลยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆก็เรียงขวดเอาไว้ได้เลยค่ะ เรียงขวดแล้วก็เติมโพแทสเซียมซอร์เบตไว้รอได้เลยนะ เราก็เทไวน์ลงขวดจนหมดถังได้เลยนะคะ เนี่ยเพื่อนๆดูมันก็จะได้น้ำไวน์ที่ใสแบบนี้เลยเห็นไหมคะ เนี่ยเราได้น้ำไวน์ที่ใสกิ๊กแบบนี้เลย กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ไวน์น้ำอ้อยไซรัปมะพร้าวเพื่อนๆดูใสไหม เนี่ยได้น้ำไวน์ที่ใสแบบนี้เลย เราเขียนสติกเกอร์ติดไว้ ไวน์น้ำอ้อยไซรัปมะพร้าวกลิ่นหอมคูณสองเพื่อนๆ เพื่อนๆใช้สารเสริมในการทำไวน์เนี่ยใช้ตามคลิปที่ป้าหมูสอนนะคะ มีความปลอดภัยสูงมากเพราะว่าเราใช้ในปริมาณที่น้อยมากนะคะ ไม่ได้เกินกว่าที่เขากำหนดเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวนี้เห็นไหมคะ ความใสแตกต่างกันเพื่อนๆ เพราะว่าตัวเนี้ย ป้าหมูเติมโพแทสเซียมซอร์เบต และบ่มมาในขวดเนี่ยเจ็ดวัน เพื่อนๆดู สีต่างกันความใสต่างกันเลยนะ เนี่ยเห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นขวดเหล้านอกนะเพื่อนๆ ขวดมันจะหนา สีมันก็จะดูเข้มกว่านะคะ ตัวนี้ขวดเขาใส นะ มันขวดบางนะคะ ตัวนี้ขวดเหล้าไทยเนี่ย มันจะเป็นขวดที่บาง มันก็จะมองเห็นน้ำไวน์ใสกว่านะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย เราจะได้น้ำไวน์ที่ใสแบบนี้เลย ในอุตสาหกรรมนะคะ เขาใช้ในปริมาณที่มากกว่าเราหลายเท่ามากเลยนะ เราใช้ในครัวเรือนนะคะ ป้าหมูสอนให้ใช้ในปริมาณที่เล็กน้อยนะคะ มันช่วยเสริมให้คุณภาพไวน์ของเราเนี่ยดีขึ้นมากนะ เวลาที่สารพวกนี้เขาทำงานไปแล้วนะคะ ในระยะหนึ่งเนี่ย สารมันจะระเหยออกไปเองเพื่อนๆนะ เพราะว่าเราใช้ในปริมาณที่น้อยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าจะมีสารตกค้างในไวน์นะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าทำตามคลิปที่ป้าหมูสอนเนี่ยจะมีความปลอดภัยสูงมากนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเทชิมค่ะไวน์น้ำอ้อยหมักไซรัปมะพร้าว เพื่อนๆดูสีไวน์ของเรานะ เนี่ยเพื่อนๆดูคุณภาพไวน์นี่นะ ป้าหมูสอนแบบจับมือสอนขนาดนี้เลย เดี๋ยวเราจะชิมค่ะ อือหือเพื่อนๆโว้ย ร้อนคอ รวกคอเลยเพื่อนๆรวกคอวาบไปเลย กลิ่นหอมแบบ มันกลิ่นหอมแบบคูณสองอ่ะเพื่อนๆนะ ไวน์น้ำอ้อยนะคะ มันมีความหอมของอ้อยอยู่แล้ว ป้าหมูใช้ไซรัปมะพร้าวเข้ามาช่วยชูวัตถุดิบของเราให้โดดเด่นมากยิ่งขึ้น เป็นไวน์ที่หอมแบบธรรมชาติมากนะคะ ไซรัปมะพร้าวเนี่ยเพื่อนๆใช้ได้ทุกยี่ห้อนะ ป้าหมูใช้ติ่งฟงเนี่ยคือราคาค่อนข้างถูกจับต้องได้หาซื้อก็ง่ายนะคะ เพื่อนๆหาซื้อได้เลยตามท้องตลาดตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะบิ๊กซีโลตัสแมคโครมีขายนะคะ ถ้าไม่มีรสมะพร้าวเพื่อนๆสั่งในแอปส้มแอปฟ้าได้เลยเขาจะมีทุกรส ป้าหมูไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะ แต่แต่ว่าใช้ดีนะคะ ป้าหมูก็มาแนะนำให้เพื่อนสมาชิกได้ลองใช้ตามนะ เพื่อนๆดูนะ ไวน์ของป้าหมูเนี่ย มีคุณภาพมากอยากให้ได้ชิม ใครสนใจอยากชิมทักได้นะคะ ป้าหมูจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ออกตรงนี้ได้เลยค่ะ เพื่อนๆจะได้ไวน์ที่มีคุณภาพนะ เป็นไวน์ที่ป้าหมูทำคลิปสอนในช่องทุกรสชาตินะคะ แต่ละรสชาติเนี่ยบอกเลยค่ะว่าได้ไวน์ที่มีคุณภาพนะ แอลกอฮอล์นะคะ มากน้อยแตกต่างกันไปนะ ขอให้ทำตามสูตรเถอะค่ะ ป้าหมูบอก ป้าหมูสอนแบบละเอียดทุกขั้นตอนเลยเพื่อนๆนะ เพื่อนๆอย่าคิดว่าการสอนฟรีเนี่ย ฉันดูเมื่อไหร่ก็ได้ ฉันดูแบบไหนก็ได้ ขอร้องอย่าคิดแบบนั้นนะคะ ป้าหมูทุ่มเทความคิดนะคะ ทุ่มเทเวลา เพื่อผลิตคลิปการสอนนะคะ ในแต่ละคลิปเนี่ยป้าหมูทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเพื่อสอนเพื่อนสมาชิก อย่าคิดว่าไม่เสียเงินเพื่อนๆอยากดูตอนไหนก็ได้ อยากดูเมื่อไหร่ก็ได้ เวลาที่เสียเงินเนี่ยห้าร้อยพันหนึ่งนี่โอ้โหคุณตั้งใจดูแบบ สู้ตายนะคะ อันเนี้ยบอกเลย ป้าหมูไม่คิดเงิน บางคนเนี่ย เขามีกำลังที่จะจ่าย แต่ชาวบ้านบางคนเขาก็ ไม่สามารถที่จะจ่ายได้นะคะ เพราะฉะนั้นป้าหมูตัดสินใจแล้วว่าสอนฟรีค่ะ สอนฟรีทุกคนนะ ท่านเอาไปเถอะความรู้ที่ป้าหมูมีเนี่ย ป้าหมูทุ่มเทในการสอนให้ทุกวินาทีบอกเลย ท่านทำตามสูตรนะคะ จะได้ไวน์ที่มีคุณภาพ อย่าดูข้ามกระโดด หลายท่านดูข้ามกระโดด แล้วมาถามทีหลัง ทำไมป้าหมูไม่ใส่น้ำตาลคะ ทำไมป้าหมูไม่ใส่นั่นใส่นี่ คุณดูเถอะค่ะ ดูมากกว่าหนึ่งรอบก็ได้ มันไม่ได้เสียเงิน ดูหลายๆรอบเนี่ย คือกำไร บอกเลยว่ามันคือกำไรสำหรับท่าน ไม่มีใครมานั่งสอนฟรีทุกขั้นตอนนะคะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะ รู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์ออกไปเยอะๆเลยค่ะ เพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการทำไวน์อย่างถูกต้อง ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ